เรียนเชิญนะคะ Mister Davin Chen and Mister Patrick Wong นะคะ
So everybody give me the inspiration.
We want to do something better about the future, not just physically, also mentally.
So I hope Bugaboo can cover your ways in the future. Thanks, everybody.
ครูแคทสวยมาก ๆ เลย อันนี้เป็นแม่ลูกสองจริงหรือ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูแคทกฤษณานะคะ ก็เป็นครูสอน Pilates นะคะ มามากกว่า สิบ ปีนะคะ
ถามนิดนึงว่าคุณครูแคทเนี่ยมีลูกแฝดถึงสองคนเลย อะไรเป็นแรงบันดาลใจคะให้เราเนี่ยมีน้องทั้งสองคน
ค่ะ คือแคทเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เด็กก็คืออยากจะมีลูกตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แคทคิดว่ามันเป็นสัญชาตญาณแล้วก็ influence ต่างๆ ที่เราได้รับนะ เรื่อง แอล จี บี ที คิว เนี่ยคือยังไงอะ เขาเห็นแคทกับแฟนเนี่ยเขาก็ต้องได้ซึมซับเรื่องนั้นอยู่แล้ว แล้วเราก็คงสอนเขาด้วย honesty คือเราก็คงบอกตรงไปตรงมาว่ายังไง แต่คือบางอย่างแคทคิดว่า อธิบายไปตอนนี้เขาอาจจะยังไม่เข้าใจ science มันแบบอธิบายไม่ได้นะ คือมันต้องรู้สึกอะบางคือความรักมันแบบเข้าใจแล้วว่าความรักมันไม่มีขอบเขตจริงๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จาก Physique Seven นะคะ ครูกุลกับครูนิ้งนะคะ คุณแม่และผู้ปกครองทุกท่านและน้องๆ น้องไม่บัวพร้อมยังคะ พร้อมที่จะเริ่มออกกำลังกายกับทางเราหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ วันนี้นะคะทาง Physique Seven นะคะจะมีท่าออกกำลังกายนะคะ ให้กับคุณแม่ง่ายๆสะดวกสบายนะ ถ้าพร้อมแล้วขอเพลงได้เลยจ้า ก็เหลือโลบโลบต้นคอกันนิดนึงฮะ
เออ คุณแม่ท่านไหนผู้ปกครองท่านไหนอยากได้สะโพกค่ะยืดสะโพกให้เขาสักนิดหนึ่งจ้าอ่า step ไม่พอขอสะโพกด้วย เดี๋ยวนะคุณแม่ขาประคองน้องไว้นะประคองต้นคอน้องไว้หายใจลึกๆค่ะ คราวนี้ขอ squat จังหวะเร็วขึ้น going down up down เริ่มทำงานได้ขายัง Alright, now we're gonna move right here. Eight, four, seven, six. ท่านี้ได้ balance นะคะ
งาน Bugaboo คือน่ารักมาก ๆ แล้วก็ชอบที่ support ครอบครัวหลากหลายรูปแบบ
ก็เห็นว่าทุกคนแบบดู enjoy มาก ดูเป็นคลาสที่ดีไซน์มาให้ baby เล่นด้วยได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทาง The Little Store และก็ Bugaboo นะคะ ที่จัดอีเวนต์วันนี้ขึ้นมานะคะ รู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็สดใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกว่าโลกใบนี้มันเปิดกว้างมากๆ และทุกคนพร้อมที่จะยอมรับและก็สนับสนุนในทุกๆ อย่างนะคะ
ทาง Bugaboo นะคะแล้วก็ทาง The Little Store ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ กับทางครอบครัว Bugaboo ของเรานะคะ